อ่าสวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ยี่สิบสองพยนะคะสองห้าหกสี่นะอ่าลบอย่าลืมลงด้วยนะ ทีนี้ วันนี้นะคะ อ่าเราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกลบเศษส่วนนะ อ่า ทีนี้นักเรียนดูอ่ายกตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อหนึ่ง ผ้าผืนหนึ่งยาวนะคะ แปดเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรนะตัดไป นะคะตัดออกไปเอาไปทำอะไรบวกหรือลบคะตัดเนี่ยคำว่าตัดออกไปนะคะตัดออกก็เหลือน้อยลงใช่ไหมคะน้อยลงเราก็เอาไปลบนะคะตัดไปสองเศษสามส่วนแปดเมตรเหลือผ้ากี่เมตรนะคำเฉพาะเจาะจงที่รู้ว่าลบก็คือมีคำว่าเหลืออีกนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น ข้อนี้เอาไปลบทีนี้ทำยังไงนักเรียนเขียนวิธีทำนะคะนักเรียนก็ลอกผ้าผืนหนึ่งยาวแปดเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรก็คือท่อนแรกนั่นเอง นะคะจำไว้เลยเวลาที่นักเรียนเขียนโจทย์ปัญหาคือท่อนแรกจะจบที่ หน่วยของตัวเลขตัวสุดท้ายนะคะเอ้ตัวแรกนี้นะอ่ะพอเขียนเสร็จบรรทัดที่สองเราก็เริ่มใหม่ตัดไป สองเศษสามส่วนแปดเมตรนะคะ ต่อไป เหลือผ้า นะคะเหลือผ้า อ่าเราก็เอาอ่าเหมือนเขียน โจทย์สัญลักษณ์กันนะคะแปดเศษหนึ่งส่วนสี่ลบสองเศษสามส่วนแปดเท่ากับเอ๊ะตรงนี้มาได้ยังไง ตรงนี้มาได้ยังไงอ่าครูปิดไว้ก่อนให้นักเรียนนะคะทำ เศษส่วนจำนวนคละเนี่ยให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะทำยังไง แปด นะคะแปดเศษหนึ่งส่วนสี่ทำไงสี่คูณ แปดแล้วบวกหนึ่งนะอ่าครูมาคิดตรงนี้ อ่าแปดเออสี่คูณแปด บวกหนึ่งนะคะ แล้วทั้งหมดส่วนด้วยสี่นะคะอ่าเพราะฉะนั้น นะคะ สี่คูณแปดได้ได้เท่าไหร่คะ แปดสี่สามสิบสองสามสิบสองบวกอีกสี่เป็น สามสิบสามส่วนสี่นะเราได้แล้วนะอ่าเราได้ปุ๊บเราก็เอามาเขียนใส่เห็นไหมคะเอามาเขียนใส่นะ ต่อไป ลบ อ่าสองเศษสามส่วนแปด นะคะอ่ะเราก็เอามาเขียนอีกได้เท่าไหร่ก็คือเอาแปดเอ่อ แปดคูณสองบวกสามแล้วทั้งหมดส่วนด้วย อ่าทั้งหมดส่วนด้วยอะไรคะลูกไม่เห็น ทั้งหมดส่วนด้วยแปด อ่าแปดสองสิบหกนะคะสิบหกบวกกับสามเป็นสิบเก้าส่วนแปด เราก็เอามาใส่แค่นี้นะคะให้มันเป็นอ่า ให้อยู่ในรูปของเศษเกินอ่าพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ลบไม่ได้อีกแล้ว ทำไมลบไม่ได้คะลูกเพราะ อ่าส่วนไม่เท่ากันข้อจำกัดของการบวกลบเศษส่วนคือเศษตัวล่างหรือตัวส่วนต้องเท่ากันจึงจะบวกลบกันได้นะอ่ะเพราะฉะนั้น อ่ะ นักเรียนก็ จัดการกับ สามสิบสามส่วน สี่ก่อนให้มีส่วนเป็นแปดเราจะเขียนตรงไหนได้นักเรียนเอาตรงนี้แล้วกันนะ สี่ สี่คูณสองเท่ากับแปดใช่ไหมคะ อ่าเขียนไว้ข้างๆตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่านักเรียนเอามาเขียนตรงนี้เลย นะเพื่อให้ได้กับให้เท่ากับแปดนะ อ่าได้แปดแล้วนะคะสี่เนี่ยคูณกับสองแล้วได้แปดตัวนี้เพราะฉะนั้นหนูเขียนตรงนี้เลยก็ได้สามสิบสามส่วนสี่คูณสองส่วนสอง นะ สองสามได้หกสองสามได้หกสองสี่เป็นแปดอ้าวนักเรียนส่วนไว้ตรงนี้ริมริมนี้ สรุปว่าเราได้อะไรแล้วคะ สามสิบสามส่วนสี่เปลี่ยนเป็นอะไรทันทีหกสิบหกส่วนแปดอ่าเท่ากันเราก็เขียนเลยค่ะเราไม่เขียนสามสามส่วนสี่แล้วนะอ่าเราเขียนหกสิบหก ส่วนแปด ลบสิบเก้าส่วนแปดแค่นี้นะคะอ่ะนักเรียนก็ เอามาลบกันนะคะได้อะไรคะลูก ได้อะไรคะ อ่าเท่ากับ สี่สิบเจ็ดส่วนแปด นะคะได้สี่สิบ สี่สิบเจ็ดส่วนแปด ผลปรากฏว่าเป็นเศษเกินเราต้องย้อนกลับไปทำจำนวนคละอีกครั้งอ่ะครูโยงออกมา เป็นจำนวนคละนะคะเป็นจำนวนคละเราทำแบบนี้ นี่ค่ะ นะเอาตั้งหางยาวอันนี้ครูเขียนไว้จำนวนคละนะ ถ้าเป็นเศษเกินถ้าเป็นเศษเกินทุกครั้งนักเรียนต้องเอาไปทำเป็นจำนวนคละนะคะ อ่ะแปดหารสี่ไม่ได้ใส่ศูนย์ แปดอะไรได้สี่สิบเจ็ดคะแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดเกินนั้นเอาแปดห้าได้สี่สิบนะคะลบกันเหลือเจ็ด นะเราเขียนไว้ว่าเศษด้วย เศษนะเราได้ห้านะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้คำตอบของเราคือได้ ห้าเศษเจ็ดตรงนี้คือเศษนะเศษเจ็ดส่วนแปดตัวเดิม จบแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือผ้า ห้าเศษเจ็ดส่วนแปดเมตรนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อข้อสองค่ะ อ่ะ ข้อสองนะคะข้อสองนะ แม่ซื้อไก่นะคะ สองเศษหนึ่งส่วนเก้ากิโลกรัมนะคะซื้อปลามากกว่าไก่นะคะสองเศษหนึ่งส่วนสามกิโลกรัม เขาบอกว่าซื้อปลาเนี่ยมากกว่านะปลามากกว่านะ เสร็จแล้วถามต่อไปว่าซื้อปลากี่กิโลปลามากกว่า แล้วปลากี่กิโลแสดงว่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะอ่ะเพิ่มขึ้นก็เอาไปบวกนะคะอ่ะนี่วิธีทำนะเรียนอย่าลืมตีเส้นนะ อ่ะวิธีทำเหมือนเดิมอ่ะเขียนทีละวรรคนะคะเขียนทีละวรรควรรคแรกเราก็จะเขียนถึงตัวเลขตัว แรกหน่วยนะคะเวลาเรา คิดวิเคราะห์นะคะอ่ะ โจทย์ก็ให้มาว่าแม่ซื้อไก่สองเศษหนึ่งส่วนเก้า กิโลกรัมนะ ต่อไปแม่ซื้อปลามากกว่าไก่สองเศษหนึ่งส่วนสามกิโลกรัม แม่นะซื้อปลากี่กิโลกรัมอ่ะเจออะไรอีกแล้วนักเรียน จำนวนคละ เราต้องทำจำนวนคละให้เป็น เอ่อเศษเกินก่อนแล้วจึงจะเอาไปบวกกันได้ อ่ะทีนี้ <coughs> อ่ะเหมือนเดิมสองคูณเก้าบวกหนึ่งอ่ะสองคูณเก้าบวกหนึ่งทั้งหมดส่วนด้วยเก้าเหมือนเดิมได้ <coughs> อ่ะจริงๆมันต้องเก้าคูณสองก็ได้นะคะอ่ะ สิบแปดนะคะเก้าสองสิบแปดสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าส่วนเก้านะอ่ะครูก็เขียนไปเลยนะคะ สิบเก้าส่วนเก้า บวก <coughs> ตรงนี้นะคะ มันการคูณสลับที่กันได้นะต่อไปค่ะ ตัวนี้สามคูณสองบวกหนึ่งตรงนี้ต้องเป็นเก้านะคะเก้าคูณสอง บวกหนึ่งนะ เหมือนกันนะต่อไปนี้สามคูณสองบวกหนึ่งอ้าวสามคูณสองบวกหนึ่งหมดส่วนด้วยตัวเดิม สามคูณสองเป็น นะสามคูณสองเป็นหกนะคะหกบวกหนึ่งเป็น เจ็ดนะคะหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นได้เป็นเจ็ดส่วนสามนะคะอ่ะเอามาใส่ เจ็ดส่วนสาม บวกได้ยัง ยังไม่ได้อีกเป็นเศษเกินแล้วแต่บวกกันไม่ได้เพราะตัวส่วนไม่เท่ากัน อ่ะ เราก็ทำตัวน้อยให้เท่ากับตัวมากตัวมาก สามคูณอะไรได้เก้าคะลูก อ่ะครูมาเขียนไว้ตรงนี้ก่อน สามคูณอ่ะครูเขียนไว้ตรงนี้เห็นไหมสามคูณ สามเท่ากับเก้านะ ได้เก้านะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเก้าอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเลยนะก็เอาลงมาเขียนเหมือนเดิม นะ ครูเขียนบรรทัดนี้นะเว้นบรรทัดนิดนึงนักเรียนจะได้ไม่เขียนติดกันจนเกินไปนะ อ่ะเป็นสิบเก้าส่วนเก้าบวกบวกอะไรล่ะลูก บวกอะไรเพราะว่าตัวนี้ยังบวกไม่ได้ นะเจ็ดส่วนสามบวกไม่ได้เราแต่เรารู้แล้วว่าสามคูณสามได้เก้าเอามาทำตรงนี้ อ่าเจ็ดส่วนสาม คูณ คูณอะไรคะเพื่อจะให้ตัวส่วนเป็นเก้าคูณสามส่วนสามได้ อ่าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดส่วนเก้า ส่วนเท่ากันหรือยังอันนี้ก็เก้าแล้วอันนี้ก็เก้าแล้ว ใช่ไหมคะบวกกันได้แล้วนะคะ เป็น จากเจ็ดส่วนสามได้เป็นอะไรคะยี่สิบเอ็ด ส่วนเก้า บวกกันได้แล้วได้เท่าไหร่คะสิบเก้าบวกยี่สิบเอ็ดนะคะสิบเก้าบวกยี่สิบเอ็ดเป็น สี่สิบ ส่วนเก้า นะเป็นสี่สิบส่วนเก้าผลปรากฏเป็นเศษเกินอีกแล้วนะคะเป็นเศษเกินนักเรียนก็โยงออกมา อืมทำเป็นจำนวนคละนะคะอ้าว สี่สิบหารด้วยเก้า เก้าหารสี่ไม่ได้เพราะน้อยกว่านะใส่ศูนย์ เก้าอะไรคะ เก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเกินเพราะนั้นครูก็เอาเก้าสี่ได้สามสิบหกลบกันเหลือเศษเท่าไหร่คะสี่ครูใส่ไว้ด้วยว่าสี่ เศษนะ เวลาตอบเอาตัวนี้มาใส่ก่อนสี่อยู่ข้างหน้า แล้วก็เศษเศษสี่นะคะเศษสี่ ส่วนเก้าตัวเดิมเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนอะไรเลยเขียนตอบ นักเรียนเขียนตอบด้วยตอบว่าอะไรคะเอาบรรทัดนี้ลงมาใส่เลยแม่ซื้อปลา สี่ เศษสี่ส่วนเก้ากิโลกรัมนักเรียนเขียนเองนะอ่ะครูจะไม่เขียนให้ดู ทีนี้นักเรียนดูการบ้านของนักเรียนนะ การบ้านของนักเรียนนะอ่ะดูข้อหนึ่งครูก็เขียนโจทย์มาให้บ้างแล้ว นะคะข้อสองทำเองข้อสามนะคะ ข้อ สี่ แล้วก็ข้อ ห้านะคะอ่ะให้นักเรียนไปฝึกทำบางข้อเนี่ยบางข้อเนี่ยเป็น เศษส่วนอยู่แล้วเศษส่วนแท้อยู่แล้วนักเรียนสามารถ ไม่ต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละ นะคะนักเรียนไม่ต้องแปลงนักเรียนสามารถ ทำเศษส่วนให้เท่ากันได้เลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ